สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมาแบบด่วนๆเลยนะครับผมนาทีต่อนาทีนะครับสำหรับตำลาวของแอดใหม่นะครับล่าสุดนี้แอดใหม่ให้ไปก็คือ 384 นะครับผม 384 3 ตัวเม็ดเดียวนะครับล่าสุดแอดใหม่ก็เลยเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงอย่างไรแอดใหม่ว่า เพิ่นว่ามันเคยออกแบบนี้นะครับ ฝันคืนเดียวออก 3 งวดติดนะครับผมเป็นยังไงไปฟังจากปากแอดไมค์กันนะครับ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมฝากแชร์บอก FC ทุกท่านด้วยนะครับผม FC บางท่านอาจจะบ่เห็นนะครับผมสวัสดีครับผมมายังมือนี้แอดไมค์
สวัสดีจ้า
มือนี้มากินข้าว
มากินข้าวโรงพยาบาลให้เก่าหั่นล่ะจ้า
อ๋อ
สิเป็นอาทิตย์แล้ว
จะเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว มากินข้าวแลงอยู่โรงพยาบาล
จ้า
เอาว่ายังไงก็ที่ว่าเป็นห่วง FC
หลับเป็นห่วงมันจะเป็นห่วงอันแนวทางตำลาวที่ว่าอั่นปู่เพิ่นมาให้40 40งวดผ่านๆมาแม่นบ่
วันจันทร์
วันจันทร์
เพื่อนไหนเอียงก็640
จ้า 640
กับ 19
จ้า
อ๋อ แล้ววันนี้เลยคิดว่า 46มันออกแล้ว
จ้า
มันเหลืออยู่สองคู่
จ้า
อ๋อ
หล่ะก็เลยเป็นห่วงมันเหลือ40กับ19เป็นหยังคือว่าห่วงว่าติงวดก่อนๆที่ว่าหล่ะฝันเห็นเฮียนสามหลังแม่นบ่
แม่น
งวดก่อนๆหล่ะฝันเห็นเฮียนสามหลังบัดที่นี่งวดที่แล้วที่แรกมันบ่ออกแม่นบ่งวดแรกบ่ออกบัดนี้ไล่ออกมานำก้นเบิดซุโตนะแม่จ้า
แม่น คืองวดสองงวดสามงวดสี่นี่มันจะออกเป็นลังลังลังไปเลย
จ้า
อ๋อ ก็เลยคิดว่ากัน40กับ19
จ้า
อ๋อ กัน40หรือ04 04เนาะ
04จ้า
04กับ
จ้ะ
19กันไว้นำนะครับกันไว้พอได้ฟังนะครับแอดไม่คือย่านมันเป็นคือเก่า
จ้ะ จ้า
คันมันบ่เป็นคือเก่าก็ดี ให้มันออกเลขธูป
จ้าแต่ว่าก็ภาวนาให้ปู่ออกเลขธูปหั่นล่ะจ้าเพราะว่าขี่กายศาลย่าอิหยังก็ศาลปู่พิบูลบ่
แม่น
จ้าแล้วก็อธิษฐานบอกปู่อยู่ว่าให้ออกอันอิหยังก็384 คอยออกตัวนี้เด้อปู่ระวังสิล่ะจ้าแต่ว่าก็ห่วงๆเลข4อัน04กับ1 19เพราะว่ามันเคยออกนะแม่จ้า
มันเคยออก ออกจนเมิดทุกตัวหั้นนะ
จ้า
ออกจนเมิดทุกคู่ ประมาณนั้น FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับแนวทางนะครับผมชอบจัดขัดผ่านนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า